รัฐประหาร 6 เมษายน 2491 ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอน ขอบคุณครับ รัฐประหาร 6 เมษายน 2491 เป็นการทำรัฐประหารภายหลังจากกลุ่มนายทหารที่นำโดยพลโทผินชุนหวันได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 แล้วได้แต่งตั้งนายควงอภัยวงศ์รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดการเลือกตั้งทั่วไป ต่อมาในวันที่ 29 มกราคม 2491 พรรคประชาธิปัตย์สามารถชนะการเลือกตั้งได้รับคะแนนสูงสุดในสภานายควงอภัยวงศ์ในฐานะหัวหน้าพรรคได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่บ่งชี้ว่าผู้มีอำนาจที่แท้จริงคือจอมพลป.พิบูลสงครามผู้บัญชาการทหารแห่งชาติที่ทางคณะรัฐประหารให้การสนับสนุนและมีทางเป็นไปได้ว่าอาจมีรัฐประหารซ้อนเพราะมีความพยายามของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่จะมิให้นายควงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงขนาดเข้าเฝ้าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากรประธานองคมนตรีเพื่อมิให้แต่งตั้งนายควงแต่ทางพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ได้ตอบว่าปล่อยให้เป็นกระบวนการของสภาอีกสาเหตุหนึ่งของการทำรัฐประหาร 6 เมษายน 2491 ก็คือรัฐบาลของนายควงมีความขัดแย้งกับคณะรัฐประหารในเรื่องการแต่งตั้งพันตำรวจโทเผ่าศรียานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจหนึ่งในสมาชิกคณะรัฐประหารเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ทางพลโทชิดมั่นสินสินาถโยธารักษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่เห็นด้วยโดยยกเหตุผลว่าคณะรัฐประหารเคยบอกว่าจะไม่แทรกแซงรัฐบาลซึ่งในเรื่องนี้พลโทกาดกาดสงครามรองหัวหน้าคณะรัฐประหารได้ออกมาประกาศว่าไม่เป็นความจริงและคณะรัฐประหารมิได้มีความต้องการที่จะทำการรัฐประหารอีกครั้งแต่หลังจากเลือกตั้งไม่นานได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเรียกตัวเองว่าคณะประชาธิปไตยประกอบด้วยนักการเมืองกลุ่มหนึ่งนำโดยพลโทพญาเทพหัสดินรวมทั้งสสของพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งเช่นนายเลื่อนพงโสพลนายฟองสิทธิธรรมนายเลียงชัยการได้รวมตัวกันสนับสนุนจอมพลป.พิบูลสงครามให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งโดยเขียนลงไปในป้ายประกาศว่าจะขอสนับสนุนจอมพลป.ตลอดกาลกลุ่มสนับสนุนจอมพลป.ได้เคลื่อนไหวรวมตัวกันที่สนามหลวงและสวนลุมพินีพร้อมกับได้ล่ารายชื่อบุคคลต่างๆเพื่อให้สนับสนุนจอมพลป.จากนั้นในวันที่ 6 เมษายน 2491 เวลาประมาณ 9 นาฬิกากลุ่มนายทหารจำนวน 4 คนประกอบด้วยพันโทก้านจำนงภูมิเวชพลตรีสวัสดิ์สวัสดิรณชัยสวัสดิเกียรติพันเอกขุนสินสอนชัยและพันโทละไม้อุทยานานนท์ได้แต่งกายเต็มยศขัดกระบี่ถือปืนเข้าพบนายควงอภัยวงศ์ที่บ้านพักอ้างเหตุเรียกร้องให้นายควงจ่ายเงินจำนวน 28 ล้านบาทอันเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางกลับจากเชียงตุงหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งได้ทำการเบิกจ่ายก่อนหน้านั้นแล้วจากกระทรวงการคลังจำนวน 9 ล้านบาทแต่นายควงไม่ยอมจ่ายซึ่งเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งกันอยู่ก่อนแล้วจึงทำให้มีข่าวลือว่าจะเกิดการรัฐประหารและในที่สุดขอให้นายควงลาออกจากตำแหน่งภายใน 24 ชั่วโมงโดยอ้างว่าคณะรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน 2490 เห็นว่ารัฐบาลนายควงไม่สามารถแก้ไขปัญหาภาวะเศรษฐกิจของชาติที่ตกต่ำลงได้โดยเฉพาะค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นมากเมื่อกลุ่มนายทหารที่มาบอกให้นายควงลาออกจากตำแหน่งกลับไปแล้วในเวลาเที่ยงนายควงจึงได้ส่งนายทหารคนสนิทเข้าพบนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นแกนนำในการรัฐประหาร
8 พฤศจิกายน 2490
ที่วังสวนกุหลาบอันเป็นฐานบัญชาการเพื่อขอคำยืนยันในเรื่องนี้แต่ก็ไม่พบต่อมาในเวลา 14 นาฬิกาพลโทผินชุนหวันหัวหน้าคณะรัฐประหารได้เดินทางมาพบนายควงด้วยตัวเองที่บ้านพักและยืนยันถึงความต้องการของคณะนายทหารนายควงพยายามติดต่อกับผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศเพื่อขอความคุ้มครองแต่ก็ไม่เป็นผลนายควงจึงได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งหมดที่บ้านพักเพื่อขอทราบท่าทีแม้นายบุญเท่งทองสวัสดิ์รัฐมนตรีสั่งราชการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าจะเป็นผู้สั่งการให้ตำรวจทำการจับกุมคณะนายทหารกลุ่มนี้เสียในฐานะกบฏแต่ในที่ประชุมไม่เห็นด้วยเกรงว่าจะเป็นเหตุให้เกิดการนองเลือดสาเหตุอีกประการหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีของนายควงไม่เห็นด้วยกับการต่อต้านจับกุมคณะนายทหารที่พยายามก่อรัฐประหารก็เพราะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชรัฐมนตรีสั่งราชการกระทรวงการคลังได้ยืนยันว่ารัฐบาลไม่อาจลดค่าครองชีพให้ต่ำลงมาทันใจคณะรัฐประหารจริงต่อมาในเวลา 16 นาฬิกาที่ประชุมได้ร่างใบกราบบังคมทูลลาออกของนายควงเสร็จและมีมติให้นายควงพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2491 ต่อมาปลายเดือนเมษายนปีเดียวกันนั้นคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้จอมพลป.พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อเป็นการเริ่มต้นครองอำนาจของจอมพลป.ครั้งใหม่ที่ยาวนานถึงเกือบ 10 ปีเนื่องจากการทำรัฐประหารครั้งนี้เป็นการกระทำภายในใช้นายทหารเพียงไม่กี่คนโดยไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลใดๆทำให้ได้ชื่อว่ารัฐประหารเงียบซึ่งสื่อมวลชนในขณะนั้นเรียกเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าการจี้นายกรัฐมนตรี